ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นกับพวกเขานั้น เคยทำให้พวกเขาต้องตกอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าต่ำสุดของชีวิต และนี่อาจจะเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของเหล่าคนดังที่จะมาจุดประกายฝันและสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อให้คุณมีแรงฝ่าฟันกับอุปสรรคและกลายมาเป็นคนที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างพวกเขาได้ เรื่องราวของวอลต์ ดิสนีย์เขาต้องเผชิญกับความล้มเหลวในชีวิตอยู่บ่อยครั้ง ความล้มเหลวเหล่านั้น เริ่มต้นที่เขาถูกไล่ออกจากวารสาร Kansas City Star เพราะถูกมองว่ายังขาดจินตนาการและไม่ค่อยมีไอเดียดีๆ เอาซะเลย คุณคงไม่เคยรู้ว่าตัวการ์ตูนมิกกี้เมาส์ในปัจจุบันเคยถูกปฏิเสธอย่างไม่ใยดี เพราะคิดว่าหน้าตามันน่ากลัวเกินไปสำหรับเด็กผู้หญิง อีกทั้งการ์ตูนลูกหมู3ตัวก็ยังเคยถูกปฏิเสธด้วยนะครับ สาเหตุเพียงเพราะมันมีตัวละครในเรื่องเพียงแค่4ตัว และเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีกครั้งเมื่อธุรกิจแรกในชีวิตของวอลต์ ดิสนีย์คือ Laugh-O-Gram Animation Studio ก็ยังถูกฟ้องล้มละลายอีกด้วย การฝ่าฟันอุปสรรคในชีวิตของเขาได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาได้ก่อตั้งบริษัท The Walt Disney ซึ่งปัจจุบันบริษัทกวาดเงินไปได้กว่าหลายหมื่นล้านเหรียญสหรัฐแล้ว เคยมีข่าวลือว่าเขาเคยถูกปฏิเสธงานมากกว่า 302 ครั้ง ก่อนที่จะทำเงินได้มหาศาลขนาดนี้ เรื่องต่อมาแฮร์ริสันฟอร์ด ก่อนที่ชีวิตของเขาจะกลายมาเป็นนักแสดง ฮันโซโล Star Wars และ Indiana Jones แฮร์ริสันฟอร์ดเคยเรียนรู้การเป็นช่างไม้ด้วยตัวเองในวัย 29 ปี เพราะเขาต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อดูแลคนในครอบครัว ซึ่งในขณะนั้นเขาเป็นเพียงตัวละครตัวเล็กๆตัวหนึ่งในละครทีวี และแทบจะไม่มีรายได้เพียงพอที่จะเลี้ยงดูคนในครอบครัวได้ จุดนี้เองเลยทำให้เขาผันตัวเองมาเป็นช่างไม้ เพราะว่าการเป็นช่างไม้ของแฮร์ริสันเอง เขาจึงถูกจ้างไปทำชั้นวางของที่บ้านของจอร์จลูคัส ซึ่งภายหลังก็คือคนที่ชักจูงให้เขามาเล่นหนังเรื่อง American Graffiti ตอนนั้นเขาอายุ 29 ปีครับ และอีก 6 ปีให้หลัง จุดพลิกผันของแฮร์ริสันก็เกิดขึ้นเมื่อเขาได้แจ้งเกิดในวงการภาพยนตร์โดยรับบทเป็นฮันโซโลในหนังเรื่อง Star Wars และผู้ที่ทำให้เขาโด่งดังไปไกลได้ขนาดนี้ นั่นก็คือจอร์จลูคัสนั่นเอง ซิลเวสเตอร์ สตาโลน ซิลเวสเตอร์ต้องพบเจอกับปัญหาที่หนักหน่วงในชีวิต ก่อนที่จะกลายมาเป็นดาราฮอลลีวูดอย่างทุกวันนี้ ตอนนั้นในวัย 20 ปี เขาเคยเป็นพนักงานในร้านอาหาร ด้วยความถังแตกจึงทำให้เขาตัดสินใจขายเครื่องเพชรของภรรยา และในขณะเดียวกันก็ต้องอยู่อย่างเดียวดาย เพราะว่าเขาได้ขายเจ้าตูบแสนรักให้กับคนแปลกหน้าที่ร้านเหล้าในราคาเพียง 25 เหรียญอีกด้วยครับ ในตอนนั้นเขาได้แต่เดินไปร้องไห้ไปและคิดว่านี่แหละคือจุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตของเขา แต่ทุกปัญหามักมีทางออกเสมอ เพราะต่อจากนั้นไม่นานเขาก็ได้แจ้งเกิดในหนังเรื่องร็อกกี้ โดยเป็นที่รู้จักและโด่งดังในบทของนักมวยร็อกกี้ รวมทั้งนักรบแรมโบ้อีกด้วย หลังจากที่เขาแจ้งเกิดได้แล้วเขาทำอะไรต่อจากนั้น เขานำเงิน 15,000 เหรียญกลับไปรับเจ้าตูบแสนรักของเขาคืนกลับมานั่นเอง J.K. Rowling ปัจจุบันเธอคือหนึ่งในเศรษฐินีที่รวยติดอันดับต้นๆของโลก โดยครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นแม่ม่ายที่หมดตัวอีกทั้งต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพัง และยังต้องเผชิญกับปัญหาโรคซึมเศร้าอีกด้วย เธอหมดเนื้อหมดตัวไม่มีแม้กระทั่งเงินที่จะพิมพ์หนังสือต้นฉบับของเธอ เธอจึงตัดสินใจพิมพ์นวนิยายที่เธอเขียนกว่า 9,000 คำด้วยเครื่องพิมพ์ดีดเก่าๆที่มีอยู่ เพื่อส่งต้นฉบับให้กับสำนักพิมพ์ ซึ่งเรื่องที่เธอตีพิมพ์ไปนั้น เป็นนวนิยายเวทมนต์ที่โด่งดังไปทั่วโลก นั่นก็คือเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเอง อารีนา ฮัฟฟิงตัน เธอเป็นประธานและบรรณาธิการแห่งสำนักข่าว The Huffington Post ที่มีชื่อเสียงในวงการการเมืองของสหรัฐอเมริกา ใครจะรู้ว่าเธอต้องเจอกับความล้มเหลวอันแสนขมขื่นในชีวิต เมื่อเธอได้รับคะแนนโหวตในการเลือกตั้งผู้ว่าในเมืองแคลิฟอร์เนีย ด้วยคะแนนโหวตเพียง 0.55% ในปี 2003 แม้ว่าหนังสือเล่มแรกของเธอจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แต่หนังสือเล่มที่2ของเธอกลับถูกตีกลับกว่า 36 ครั้ง และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น หนังสือของเอเรนาได้ถูกตีพิมพ์ไปแล้วกว่า 13 เล่ม อีกทั้งเธอยังประสบความสำเร็จในการก่อตั้งสำนักข่าว Huffington Post อีกด้วย การประสบความสำเร็จในครั้งนี้ คือสิ่งที่เธอได้เรียนรู้จากบทเรียนของความผิดพลาดในอดีตนั่นเอง โดนัลด์ทรัมป์ครั้งหนึ่งเขาเคยมีหนี้สินกว่า 1,000 ล้านเหรียญ เมื่อต้นปี 1990 จนวันหนึ่งเขาจึงพูดกับลูกสาว โดยที่ชี้นิ้วไปยังชายจรจัดคนหนึ่งว่า ลูกเห็นชายจรจัดคนนั้นไหม เขายังมีเงินมากกว่าเราถึงพันล้านเหรียญเชียวนะ ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์กล่าวภายหลังว่านั่นคือจุดที่ต่ำที่สุดของเขา ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ได้ถูกบันทึกลงกินเนสบุ๊กว่า เป็นผู้ที่พลิกฟื้นตัวจากวิกฤตทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติการณ์แม้ว่าครั้งหนึ่งเขาจะเคยเป็นหนี้กว่า 1,000 ล้านเหรียญก็ตาม เมื่อปี 2016 เขาถูกจัดเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยติดอันดับ 324 ของโลก ไมเคิล จอร์แดน เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่าไมเคิลเป็นนักบาสเกตบอลที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ในวัยเด็กเขารักการเล่นบาสเกตบอลอย่างมาก และอยากจะมีอาชีพเป็นนักบาสเกตบอล แต่ไม่มีครูฝึกคนไหนเลยที่จะรับเขาเข้าทีม เพราะเขาเป็นคนตัวเตี้ย และเรื่องราวสุดจารึกของเขาก็คือ แม้จะเคยถูกปฏิเสธจากทีมตัวแทนบาสเกตบอลของโรงเรียน แต่จอร์แดนกลับไม่ย่อท้อ เขานำความล้มเหลวเหล่านั้นมาผลักดันให้ตัวเองประสบความสำเร็จในท้ายที่สุด อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เขาพูดไม่ได้จนกระทั่งอายุ 4 ขวบ และยังอ่านหนังสือไม่ออกจนกระทั่งอายุ 7 ขวบ พ่อแม่และคุณครูต่างบอกว่าเขาเป็นคนสมองช้า และยังชอบปลีกตัวออกจากสังคม อัลเบิร์ตเคยถูกเชิญออกจากโรงเรียนและมีหนำซ้ำยังถูกปฏิเสธเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนซูริกพอลิเทคนิคอีกด้วย ปัจจุบันชื่อของไอน์สไตน์มีความหมายว่าอัจฉริยะ เพราะเขาคือผู้เปลี่ยนโลกทั้งในจากการค้นพบอันมากมายของเขา อับราฮัมลินคอล์น เมื่อตอนสมัยยังหนุ่มๆ เขาเคยถูกเสนอชื่อให้เป็นกัปตัน แต่เขาเลือกที่จะกลับไปยังบ้านเกิด และใช้ชีวิตส่วนตัวแบบติดดิน ต่อมาไม่นานนักเขามีความพยายามจะสร้างธุรกิจต่างๆขึ้นมา แต่แล้วก็ประสบความล้มเหลว ด้วยการที่มาจากครอบครัวที่แสนยากจน ทำให้เขาจึงต้องดิ้นรนต่อสู้จนสามารถเป็นทนายความที่มีชื่อเสียงในที่สุด เขาเคยล้มเหลวหลายครั้งจากการเลือกเป็นวุฒิสภา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยการทุ่มเทอย่างหนักเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ จนท้ายที่สุด ก็ไม่มีอะไรจะขวางทางความพยายามของเขาได้ ทำให้เขาประสบความสำเร็จสูงสุดด้วยการเป็นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของสหรัฐอเมริกา จิมแครี ดาวตลกชื่อดังในจุดหนึ่งของชีวิตเขาเคยอาศัยอยู่ในรถบัสที่จอดข้างทางในประเทศแคนาดากับครอบครัวของเขา ครอบครัวของจิมค่อนข้างยากจน เขาเลยจำเป็นที่จะต้องออกจากโรงเรียนเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว เขาเคยทำงานเป็นภารโรงเพื่อจะหาเงินมาจุนเจือครอบครัวของเขา แครีกล่าวว่า เพราะเขาพัฒนาความสามารถพิเศษทางด้านอารมณ์ขันของตัวเอง จนมันกลายเป็นตัวทำเงินให้กับเขาอยู่ทุกวันนี้ สตีเฟนคิง หลายท่านคงรู้ดีว่าสตีเฟนคิงประสบความสำเร็จจนเป็นที่สุดแห่งนักเขียนเรื่องราวแนวสยองขวัญ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่า นวนิยายที่ขายดีที่สุดของเขาเคยถูกปฏิเสธมาแล้วมากกว่า 30 ครั้งก่อนที่จะได้ตีพิมพ์ อีกทั้งต้นฉบับยังเคยถูกปฏิเสธหลายครั้งจนไร้ความหวัง สตีเฟนเกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจน เขาเคยทำงานเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษ และขายเรื่องสั้นให้กับนิตยสาร ซึ่งสามารถทำรายได้ให้กับเขาอยู่ในขณะหนึ่ง ปัจจุบันสตีเฟนสามารถขายนวนิยายไปแล้วกว่า 50 เรื่อง อีกทั้งยังถูกตีพิมพ์ซ้ำกว่า 350 ล้านฉบับเลยทีเดียว สตีเวน สปิลเบิร์ก คือบุคคลที่สรรสร้างหนังฟอร์มยักษ์ให้กับเราได้ชมกันมากมายอาทิ Jaws Jurassic Park Saving Private Ryan มันอาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อเมื่อคนอย่างเขาเคยถูกปฏิเสธจากมหาวิทยาลัย The University of Southern California School of Cinema Arts ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เกี่ยวกับศิลปะและภาพยนตร์ และมันก็ไม่ใช่เพียงครั้งเดียวที่เขาถูกปฏิเสธ หากแต่เป็นถึง2ครั้ง2คราวเลยทีเดียว แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาล้มเลิกความฝันที่จะสร้างหนัง เพราะเขายังคงมุ่งหน้าทำตามความฝันต่อไป จนในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จ และยังบริจาคเงินเพื่อสร้างตึกให้กับโรงเรียนที่เคยปฏิเสธเขาด้วย เฮนรี่ ฟอร์ด เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในการสร้างบริษัทรถยนต์ ซึ่งเขาเองก็เคยล้มเหลวมาก่อนเช่นกัน ย้อนกลับไปเมื่อปี 1899 เขาเคยก่อตั้งบริษัท Detroit Automobile ขึ้นมา แต่ในที่สุดบริษัทก็ไม่ประสบความสำเร็จและถูกยุบไป และในปี 1901 เมื่อเฮนรี่ได้ก่อตั้งบริษัทเฮนรี่ฟอร์ดขึ้นมา จากนั้นไม่นานบริษัทก็ถูกยุบอีกเป็นครั้งที่สอง และความพยายามครั้งสำคัญก็เกิดขึ้น เมื่อเขาก่อตั้งบริษัทฟอร์ดมอเตอร์ขึ้นมา และประสบความสำเร็จอย่างมากในยุคนั้น ความพยายามอดทนของเขาทั้ง3ครั้ง เป็นตัวผลักดันให้เฮนรี่เข้ามาสู่จุดสูงสุดของความสำเร็จได้ รวมทั้งเหตุการณ์ในครั้งนั้น กลายเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่ของวงการอุตสาหกรรมยานยนต์เลยทีเดียว